สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยเราก็จะมาพยากรณ์อากาศของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เวลา หกนาฬิกาถึง สิบหก กุมภาพันธ์เวลา หกนาฬิกาครับ วันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าอากาศก็ร้อนน้อยลง เนื่องจากว่ามีพายุฝนฟ้าคะนองทุกๆพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ หนักน้อยมากก็ต้องติดตามดู แต่ว่าที่ดูแล้วมากจริงๆ คือทางภาคตะวันออกและกรุงเทพปริมณฑลดังนั้น กรุงเทพต้องเตรียมเจอรถติดด้วยนะครับ น้ำท่วมแล้วก็รถติดอะไรต่างๆนานาก็ต้องระวังไว้ เริ่มที่ภาคเหนือครับผม มีฟ้าหลัวในตอนกลางวันพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนและตากครับ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบ สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ เรียกว่าสบายๆนิดหนึ่ง อุณหภูมิยอดดอยต่ำสุด ห้าถึงสิบสี่ องศาครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส แล้วก็มีลมแรงครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม อุณหภูมิต่ำสุดของยอดภู สิบสองถึงสิบหก องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ถือว่าเยอะนะครับ ภาคกลางมีลมกระโชกแรงบางแห่ง นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และนครปฐม โดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม ครับ กรุงเทพและปริมณฑลพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยทีเดียว ลมกระโชกแรง อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศา ต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง ครับ ภาคตะวันออกพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ นะครับ โอ้โห เยอะมากๆ ลมกระโชกแรงบางแห่ง นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง มีคลื่นนะครับ นครศรีธรรมราชขึ้นมาเนี่ย คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะอาที่ละนองและพังงาต่ำอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลมกระโชกแรงบางแห่งที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพรครับ อ่า แล้วก็มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ขณะที่ฝั่งดังฝั่งอันดามัน หนึ่ง อ่า หนึ่ง เมตร ต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ก็มีเช่นเคยครับ มีฟ้าหลัว อ่า มีฟ้าหลัวตรงภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับส่วนที่อื่นไม่หลัวแต่ฝนตกทุกที่เลยหนักสุดก็ภาคตะวันออกและกรุงเทพครับภาคกลางก็สี่สิบอุณหภูมิต่ำลงครับก็อาจจะเย็นสบายนิดนึงไม่ร้อนมาก ดังนั้นช่วงนี้ไปไหนก็ขับรถกันระมัดระวังก็พกร่มไว้ด้วยโดยเฉพาะแถวภาคกลางกรุงเทพภาคตะวันออกหนักนะครับอากาศก็ไม่ร้อนก็สบายสบายแต่ว่าก็มีฟ้าหลัวด้วย มาดู อุณหภูมิในวันที่สิบห้าเวลาแปดนาฬิกาครับ ก็ ถือว่าอากาศยังไม่ถึงกับร้อน ภาคเหนือก็เย็นครับอีสานนี่โอ้โหเย็นเลยภาคเหนือตอนบนเย็นภาคกลางก็อุ่นๆครับภาคใต้ก็อุ่นแล้วก็เย็น ตามนี้ครับ ขณะที่ตอนเที่ยงหรือ สิบสองนาฬิกาก็ไม่แดงครับไม่ร้อนอย่างที่เราทราบดีว่าวันนี้อากาศไม่ร้อนประมาณ สามสิบสาม สามสิบสี่ ส้มๆนี่ก็น่าจะประมาณ สามสิบสาม สามสิบสี่ นี่แหละ สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ ประมาณนี้อุ่นๆครับ แถมภาคอีสานก็มีอากาศเย็นด้วยครับวันนี้อีสานนี่อากาศจะเย็นสบายกว่าภาคเหนือ ภาคเหนือตอนบนก็มีเย็นๆบ้างอุ่นๆบ้างครับ ถือว่าอากาศดี ภาคใต้ก็ ฝนตกน้อยหน่อยครับก็มีอากาศอุ่นๆบ้าง ร้อนบ้าง เวลา สิบห้านาฬิกาก็ไม่ถึงกับร้อนมากครับเท่าที่ดูตามสีนี้ก็น่าจะอุณหภูมิประมาณสัก สามสิบสาม ส่วนภาค ภาคอีสานก็ยังมีสบายๆครับน่าจะประมาณสัก สามสิบได้สงสัยจะเป็นแถวยอดภูแต่อากาศก็อุ่นๆครับ มีอุ่นร้อนแต่ว่าไม่มาก ซึ่งปกติถ้าเป็นวันอื่นนี้จะแดงแป๊ดนะครับแดงแป๊ดทั่วประเทศเลย เวลา สิบแปดนาฬิกาครับ อากาศก็ อุ่นๆสบายๆเลย เนี่ยครับ แถมมีอากาศเย็นด้วยอากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ สบายครับวันนี้ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับแม่อากาศนอนได้เลยจะมีภาคกลางที่อุ่นๆบ้างแต่ภาคเหนือตอนบนครับแล้วภาคกลางตอนล่างก็ เย็นสบายภาคอีสานเย็นภาคใต้เย็นครับ ภาคกลางก็กับภาคเหนือตอนล่างก็อุ่นๆแต่ก็นอนได้สบายครับ นี่ก็เป็นช่วงเที่ยงคืนครับ อากาศเย็นหมดยกเว้นช่วงภาคเหนือตอนล่างกับภาคกลางก็ อาจจะมีอุ่นๆบ้างแต่ก็ถือว่าสบายครับดังนั้นวันนี้แม้อากาศสบายเลยทีเดียวไม่ร้อนมีฝนตกต้องระวังนิดหนึ่งตรงนี้แต่ว่าภาคเหนือก็มีฟ้าหลัวด้วย ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับคุณภาพอากาศวันนี้ของภาคเหนือหนักครับบอกได้คำเดียวว่าหนักแดงแปรดเลยภาคเหนือตอนบน ส่วนภาคเหนือตอนล่าง ก็สีเข้มขึ้นครับจากเหลืองกลายเป็นเหลืองเข้มแล้ว ภาคอีสานถือว่ายังดีครับปกติก็เหลืองปกติเลย ส่วนภาคกลางก็จะมีเข้มๆตรงบริเวณนี้ครับก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็จะเป็นภาคกลางนะครับ จะเป็นภาคกลางแล้วก็ ภาคกลางตอนล่างนิดนึงแล้วก็ภาคเหนือตอนล่าง ที่จะมีเข้ม อ๋อไม่ใช่ภาคเหนือตอนล่างครับอ่าใช่นะครับภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลาง แต่ภาคเหนือตอนบนนี้บอกเลยว่าหนักครับ ส่วนภาคใต้ ก็ถือว่ายังทรงตัวครับยังเขียวแล้วก็อาจจะมีเหลืองแซมบ้าง นิดหนึ่ง โดยรวมแล้วอากาศวันนี้ค่อนข้างหนักโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบน ภาคกลางก็อาจจะมี สภาพอากาศแย่ลง บริเวณนี้ครับภาคอีสานก็ถือว่าทรงครับ ส่วนภาคใต้ก็ถือว่าทรงเช่นกันใครไปภาคเหนือก็ต้องระวังครับถึงแม้ว่าจะมีฝนบ้างอะไรบ้างก็ไม่ช่วยให้คุณภาพอากาศดีขึ้น สิบอันดับเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดของไทยก็ยังเป็นลำปางครับโอ้ผ่านลำปางช่วงนี้ต้องใส่แมสหลายๆชั้นเลย ก็อยู่ที่สามร้อยเจ็ดครับสองจังหวัดพะเยาสองร้อยเก้าสิบสอง สามแม่แจ่มครับสองร้อยสี่สิบแปด สี่แม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนสองร้อยสี่สิบ ห้าห้างฉัตรลำปางสองร้อยสามสิบหก หกกำแพงเพชรขึ้นมาอีกแล้วครับสองร้อยสามสิบหก เจ็ดแม่เมาะลำปางสองร้อยยี่สิบแปด แปดพานจังหวัดเชียงรายหนึ่งร้อยเก้าสิบหก เก้าน่านจังหวัดน่านหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ครับสิบเชียงรายจังหวัดเชียงรายหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ส่วนสิบอันดับเมืองที่มีอากาศสะอาดที่สุดครับก็เป็นหนึ่งท่ายางจังหวัดเพชรบุรีศูนย์ สองบ้านบางกะดี ของปทุมธานีครับยี่สิบสี่ สามนครนายกสกลนครอ่าสกลนครจังหวัดสกลนครครับยี่สิบห้า สี่เกาะลันตากระบี่ สามสิบสาม ห้านครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชสามสิบเจ็ด หกปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีสามสิบเจ็ด เจ็ดระยองจังหวัดระยอง อ่าเนี่ยครับ สามสิบเจ็ดเช่นกันแปดวารินชำราบอุบลราชธานีสามสิบเจ็ด เก้าบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ครับสามสิบเก้า สิบอำเภอเบตงจังหวัดยะลาสี่สิบเอ็ดวันนี้องครักษ์หายไปนะครับ สรุปวันนี้นะครับอากาศก็ถือว่า ร้อนน้อยลงมีฝนตกแต่ว่าทางภาคเหนือคุณภาพอากาศก็ยังแย่เหมือนเดิมโดยเฉพาะลำปางแถมภาคกลางก็ยังมีแย่ลงนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงเข้าขั้นว่าทำให้เกิดอันตรายหรือว่าอะไรได้อีสานทรงตัวใต้ทรงตัวนะครับตะวันออกก็ทรงตัว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ